السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ขอความสุขความสลามะรหมัต จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับบรรดาพี่น้องมุสลิมีนและก็มุสลิมะห์ทุกๆท่าน ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้อง ทุกๆท่าน ร่วมงาน โรงเรียนสันติอิสลามคลองหกวา ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน 2567 เพื่อหารายได้สนับสนุนการศึกษาและกิจการของโรงเรียน ในกองทุนเพื่อการศึกษา สร้างปะเนาะ และหอพัก นักเรียนชาย เปิดจองแล้ววันนี้กองทุนเพื่อการศึกษากองทุนละ500 บาท เรียนเชิญทุกๆท่าน ร่วมทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์กัน ประธานจัดงานฮัจญีอัดดานาน ปัญโย ผู้จัดการบริษัทจันดารอพาณิชย์จำกัด ประธานในพิธีฮัจญีประเสริฐกอนโด ผู้อำนวยการโรงเรียนสันติอิสลามท่านอาจารย์ยูซุฟหวังการเน ซึ่งในวันงาน เราก็จะได้รับฟังความรู้ จากท่านอาจารย์ อารีฟเซนเยาะ ในหัวข้อเรื่องเรียนปะเนาะ จุดบ่มเพาะมะริฟัต ซึ่ง ในปีนี้ทางมัสยิด เราดตุนจีนานหนองบัวตาด ได้จัด บัสไป1 คัน ในนามของท่านประธานจัดงาน อินชาอัลลอฮ์ หวังกับบรรดาพี่น้อง <coughs> มาร่วมทำซอดะกอฮ์ยาริยะห์กัน มาร่วมสร้าง ปะเนาะชายให้กับโรงเรียนสันติอิสลาม ซึ่งมีท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านอาจารย์ฟาวซีหวังการเน มาร่วมงานกัน มาบริจาคกัน นะมาจับจ่ายใช้สอยกัน ในวันงาน มีอาหารหลากหลายเมนูด้วยกัน มาชิมช็อปใช้ในงานการกุศล ในครั้งนี้ ก็หวังกับบรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ อยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆ อินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم.